วาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชยโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโนสุมังหุโตยสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเต ปทากิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ จิตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินังปทาทินานิกาตวานรพันตเต ปทาทิเน ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุจยมังคลังพุทธานังอา ปัตโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตยสุเย ธัมมจาริตุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรปันตเต ปทากิเนสุขปันตายเนทุขาพยาปัตตายเน
นี่ไงมีดอยู่เนี่ย
โสก
พี่มีดอยู่เนี่ยพี่
ปัตตายเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอต วตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโม สัพพสัมปติเตชยาทานังททันตุสัทธายสิ ลังลาคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุกาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันทเตเจนะราคังปันธา มิ สัพพโสภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต
โยมเรียงแถวมาโยม โปรยข้าวตอกดอกไม้เรียงแถวมา
ตุสัพ
เอาด้านนี้เลยโยมตั้งแถวมาเลยของนี่
สังฆ
ตั้งแถวมา
ภาเวนะสตาโสทิ
โปรยข้าวตอกดอกไม้นะโยมนะ ใครจะโปรยเงินโปรยทองก็โปรยนะลงในหลุมนี่แหละ ใครมีเงินมีทองก็โปรยก็โปรยเลย เอารับน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงพ่อด้วย ตั้งแถวโยมไม่ต้องรีบตั้งแถว บ้านเราไม่หลายคนหลายหรอกไม่ใช่ไม่นาน ออกมาด้านนี้ไม่ต้องย้อนไม่ต้องย้อนออกมาไม่ต้องย้อนออกมาด้านไหนก็ได้ออกมาทางนี้ พี่น้องเราไม่หลายคนหลายเราพอสมควรนะ ใครจะโปรยข้าวตอกดอกไม้ ข้าวตอกดอกไม้เงินทองก็โปรยลงในนั้น ตามโบราณ
ยาวมากเด้อไม่ครบ รวย ไม่ครบกัน